นี่มาแล้วเจอกัน สวัสดีครับ หงฟ้ามหาราช เมื่อคืนนอนไหนครับ บาดขาเด้อนะมันแหลมๆน่ะ ทีมงานของหงฟ้ามหาราช เมื่อคืนเมื่อคืนนอนที่ไหนครับ
นอนอยู่บ้านครับ
ไปบ้านเหรอ เอาแล้วมันไม่ไกลเหรอครับ จากเส้นทางจาก
ประมาณจากบ้านมานี่ประมาณหกกิโลครับ
หกสิบกิโล อ๋อ เมื่อคืนหลังจากที่แข่งจบก็เดินทางเข้าบ้านเลย ดีใจด้วยนะครับ เมื่อวานชนะเลิศเลย สุดก็คือได้มาที่หนึ่งสามสนามแล้วเนาะ อันนี้สนามที่สี่ <laughs> ที่สี่ว่าไง เอาอีกไหม โอเคแน่นอนยอมได้อยู่แล้วล่ะ จะได้อยู่แล้ว หงทอง เอ้ย หงฟ้ามหาราชนะครับมหาราชก็กำลังเดินทางมาถึงเรียบร้อยสนามแห่งนี้ เดินทางมาถึงจากกี่โมงเนอะจากมุ่นมากี่โมงครับเมื่อเช้า
โอ้โหครับ
แต่แต่ว่าเช้าตรู่ก็เดินทางมาเลยเนาะหกสิบกิโลก็ไม่ได้ไกลไม่ได้นานเนาะเดินทางก็แป๊บหนึ่ง ขึ้นอำเภออะไรนะครับผมว่ามหาราชเนี่ย อำเภอ
อำเภอราศีครับ
ถ้าอ๋อราศีสลายเดี๋ยว เดือนเดือนเดือนหน้าบอกที่เขาจะมีแข่งขันเรือ ใช่เพราะว่าเขาจะลงไป อันนี้ทีมงานมาหมดหรือยังคะเนี่ย
ยังครับ
ยังเนาะ อืม แต่มันไม่ได้ไกลมาปิกอัพมารถส่วนตัวเนาะ อืมโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างล่างก่อนท่านผู้ชม
ถึงพี่น้องชาวเรือนะครับผู้จัดการทีมเรือที่นำเรือเข้ามาที่บริเวณ สนามของเราแล้วนะครับ เรียนเชิญทุกท่านมาลงทะเบียนรับตารางการแข่งขันนะครับ ตารางการแข่งขันนะครับเรียนแจ้งให้ทราบว่า เราจะเริ่มทำการแข่งขันเวลาประมาณ เก้านาฬิกา นะครับมีเวลาเหลืออีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีหลังจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผู้จัดการทีมเรือหัวหน้าทีมเรือมาแล้วลองสนามได้เลยนะครับ สนามของเราในปีนี้ได้รับการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งชุด นะครับโดยเฉพาะสนามบ้านม่วงมูลนี่เขาเรียกว่าสนามปราบเซียนเมื่อประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีมาแล้วนะครับ นะครับเป็นสนามเข้าสู่ทางโค้งด้วย นะครับแต่ว่าในปีนี้นะครับได้รับความอนุเคราะห์ ช่วยดูแลจาก กรมการผังเมืองนะครับกรมโยธาธิการและการผังเมืองนะครับอนุมัติงบประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านในการสร้างเขื่อนกั้นตลิ่ง นะครับในขณะนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อยู่ในส่วนที่เรากำลังพัฒนาปรับปรุงนะครับต้องกราบขออภัยตรงบริเวณที่เข้ามายังบริเวณประรำพิธีกองอำนวยการนะครับอาจจะมีดินทรายนะครับติดหล่มนะครับไม่สามารถเข้ามาได้ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ พี่น้องชาวเรือในปีนี้เป็นสนามใหม่ที่มีความสวยสดงดงามนะครับใหม่เอี่ยมอ่องถอดด้ามครับ นะครับการก่อสร้างเขื่อนกั้นตลิ่งมีการตรวจรับนะครับเป็นอยู่ในช่วงใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นสนามในปีนี้ของเรามาตรฐานแน่นอนนะครับตรงเป๊ะเลย นะครับเป็นเส้นตรงนะครับน้ำไหลเชี่ยว ในปีนี้เราได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อจากอุตุนิยมวิทยาอุทกธาตุวัดระดับความไหลเชี่ยวของกระแสน้ำร่องน้ำแดงน้ำเงินนะครับเสมอกันสมันเกอไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะฉะนั้นใครได้ถ้วยใครได้แชมป์อยู่ที่ตังฝีมือนะครับจะมาอาศัยร่องน้ำกระแสน้ำช่วยไม่มีทางนะครับเพราะความเร็วของกระแสน้ำในการไหลนะครับมีระดับเท่ากันนะครับวัดตรวจสอบเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว นะครับระยะทางของสนามของเรา ในปีนี้นะครับ ห้าร้อยเมตรนะท่านประธาน ห้าร้อยเมตร นะครับในปีนี้เป็นปีแรกที่เราเริ่มมีการปรับปรุงพัฒนานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวส่งเจ้าหน้าที่คณะกรรมการจัดการแข่งขันของเราไปดูสนามหลายสถานที่มาเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างเพื่อที่จะพัฒนาเข้าสู่สนามแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับและก็จะนำเสนอเข้าสู่การพิจารณาการถ่ายทอดสดนะครับโดยสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส นะครับในโอกาสหน้านะครับทั้งนี้ในปีนี้ต้องกราบขอบพระคุณครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส นะครับป้ายเราขึ้นไว้ใหญ่โตนะครับเป็นมหกรรมการแข่งเรือปลอดเหล้าปลอดการพนันนะครับวัฒนเพราะฉะนั้นฝากกับอนุญาตกราบเรียนไปยังบรรดาพ่อค้าแม่ขาย นะครับที่จำหน่ายขายเครื่องดื่ม นะครับเครื่องดื่มของเมามึนเมาทุกชนิดขอความกรุณานะครับเก็บไว้ให้มิดชิดนะครับเพราะว่า ในขณะนี้เรามีสารวัตรตำรวจของสสส และก็ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรท่าตูมนะครับเดินทางมาเยี่ยมเยียนดูแลพี่น้องอยู่ ปีที่หนึ่ง ของสสสและสคลครับสำนักองค์กรงดเหล้า นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอความเมตตาอนุเคราะห์พี่น้องท่านผู้ชมนะครับจะกินจะดื่มเครื่องดื่มของมึนเมาทุกชนิดทุกประเภทระมัดระวังด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือสถานที่ตรงนี้เป็นสถานสาเป็นพื้นที่สาธารณะ นะครับที่มีความถูกต้องตามกฎหมายนะครับที่เราสามารถประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดเหล้าปลอดการพนันได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาต กราบเรียนไปยังบรรดาท่านผู้มีเกียรติท่านที่เคารพนะครับเป็นปีแรกที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัว ประกาศให้เป็นพื้นที่ปลอดเหล้าปลอดเบียร์ปลอดบุหรี่ปลอดการพนันนะครับเพื่อสร้างวัฒนธรรมสร้างสุขให้เกิดการแข่งขันเรือยาว นะครับชิงถ้วยเกียรติยศนะครับซึ่งน่าจะเป็นปีสุดท้ายนะครับชิงถ้วยเกียรติยศนะครับนะครับท่านนายกประวารณาตัวเองนะครับเราประกาศให้สนามวัดเก่าบ้านม่วงมูลอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณกับท่าน ผู้อำนวยการตัวด้วยที่กองอำนวยการครับรับสูจิบัตรตารางการแข่งขันไปด้วย การแข่งขันเราจะเริ่มเวลาประมาณเก้านาฬิกานะครับเราจะเริ่มเวลาประมาณเก้านาฬิกาและพิธีเปิดโดยท่านสส พกามาศเจริญพันธ์นะครับสสขวัญใจของพวกเราพรรคภูมิใจไทยจะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียนประชาสัมพันธ์ครับถึงพี่น้องชาวเรือผู้จัดการทีมเรือที่มาแล้วนะครับ ให้มาลงทะเบียนนะครับรับตารางการแข่งขันและไปดูให้เรียบร้อยด้วย ในตารางการใช้เวลาในการแข่งขันไม่เกินสิบนาทีต่อเที่ยว นะ ประมาณสิบนาทีนะครับอย่างต่ำที่สุดก็ห้านาทีต่อเที่ยวเราจะพยายามทำให้ได้เราจะปิดให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าอากาศร้อน นะครับไม่ใช่บางสนามครับเรือแค่ไม่กี่ลำแต่ แล้วเสร็จประมาณเกือบสองทุ่มอันนี้ไม่เอานะครับ
เจ้าขุนทอง ในเจ้าขุนทองท่านผู้ชม
พี่น้องชาวเรือจากทั่วเรือนำมา ลงทะเบียนการไม่ต้องกังวลครับทางท่านประธานอบตหนองบัว นะครับได้เรียนเชิญอุตุนิยมวิทยาอุทกท่าตูมมาวัดความเชี่ยวการไหลอย่างรวดเร็วของเป็นไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องกระแสน้ำครับ
เจ้าขุนทองท่านผู้ชม กำลังบรรจุฝีพายลงสู่
และวันนี้
ตอนท่านผู้ชมกำลังนำ เรือพายลงสนามท่านผู้ชม
จากสอง นะครับทีมนักภาพก่อนงดเหล้าการฝึก นะครับซ้อม และก็อยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับนักพากย์เรือชิงถ้วยพระราชทานกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ นะครับปีที่สองก็อยู่ที่จังหวัดน่านปีที่สามที่ผ่านมาก็ อยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ในปีหน้าครับ จะเดินทางไปที่อำเภอชุมพรจังหวัดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเขตภาคใต้ นะครับก็วันนี้เรามาร่วมเชียร์ร่วมชมให้กำลังใจกับนักพากย์เรือเยาวชนของภาคอีสานในสนามนี้ด้วย นะครับก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รับทราบตามนี้ด้วย เรียนไปยังบรรดาพ่อค้าแม่ขายนะครับเราประกาศแล้วนะครับว่า เป็นพื้นที่ปลอดเหล้าเบียร์ นะครับเพราะฉะนั้นจำหน่าย เครื่องดื่มมึนเมาแอลกอฮอล์ทุกชนิดทุกประเภทขอความอนุเคราะห์ว่าเราห้ามขายห้ามจำหน่าย นะครับห้ามขายห้ามจำหน่ายนะครับแต่ถ้า เราเตือนท่านเราแจ้งท่านแล้วว่าเป็นการปลอดเหล้า ให้ทุกท่านได้มีความเมตตากรุณาร่วมด้วยช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือครับให้ท่านงดจำหน่ายขายเครื่องดื่มมึนเมาทุกชนิดแล้วท่านไม่เชื่อฟังถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจพบตรวจเจอนะครับ แล้วเอาความผิดทางกฎหมายอันนี้ก็ ท่านต้องรับผิดชอบเองนะครับก็ขออนุญาตเรียนตามนี้ นะครับก็เป็นปีแรกนะครับที่ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวได้รับความเมตตาจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส นะครับที่สำคัญยิ่งก็คือถ้าสสสสนับสนุนงานในที่ใด สนามแห่งนั้นจะได้รับการพิจารณาในการส่งสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เข้าทำการถ่ายทอดสด นะครับในแต่ละปีด้วย พระมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการขอพระราชทานถ้วยรางวัลสำหรับสนามของเราแห่งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ในอนาคตด้วย นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องชาวเรือท่านผู้ฟังท่านที่เคารพพี่น้องทุกคนได้รับทราบกันตามนี้ด้วย เพราะฉะนั้นก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวเรือได้รับทราบทุกผู้ทุกคนด้วย นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่าน